เราลงได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้พบช่อง เจ บี ดี แล้วนะครับ และวันนี้
เอาวันมาก
วันนี้ก็คือ
อยู่
มันมาอากาศ
อยุธยา
อะไรอยู่ที่
นึกไม่ออกเอาจริงๆนึกไม่ออกเลยอะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง
ทำไมเตี้ยงซ้ามา
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินเที่ยวชม
ไม่เข้าใจเลย
อ๋อแม่มันเจอกูเป็นยูทูบเบอร์ได้หรอ
ภายในวัดนะคะ อยากให้ดูรอบๆวัดนะคะ คือแบบ มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะ
เก่งใจในวัดนี่ยกข้างเดียว
วันนี้ก็คือได้ไปคนละพันลูก วันนี้ก็คือได้ไปคนละพันลูก
แต่ว่า
นี่นะคะพุทธรูปนะคะ
วัดเดียวพอค่ะ
เป็นพุทธรูปสมัยกรุงสุโขทัยนะคะ ซึ่งเราอยู่อยุธยานะคะ มั่วหรือนิ่มมั่ว คุณสังคมไม่รู้อะไรเลย
ครูสังคมปีสามแล้วนะคะ
นี่นะคะหิน หินภูมิศาสตร์คือหินควอตซ์และควอตซ์เป็นแร่สีดำๆนะคะ
ได้แค่นั้น
ได้แค่นั้น ดี
และครูภาษาไทย
เชิดเขาคือภาษาไทยไม่มีความรู้
ตอนนี้ก็เป็นเมฆนะคะ ดูนะคะ เมฆเมฆแบบนี้นะคะบ่งบอกได้ว่าฝนอ่ะอาจจะตก
กำลังจะตก เออ
อาจจะตกเพราะนี่คือเมฆฝนนะคะ
ไม่ต้องครูสังคมครูไทย
เล่นตายก็ได้มั้ง
ถูกค่ะครู
กูก็รู้ค่ะ
ไม่ค่ะ จริง ๆ ค่ะ อันนี้คือแบบ
ผลเกิดจากอะไรคะคุณสกอม
อะไรนะคะ
ผลเกิดจากอะไรคะ
ครูวิทย์ต้องมาแล้วจ้ะ
เออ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 กรอค่ะกรอ
ข้ามไปก่อนค่ะ ก่อ ติดแฟนติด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 
นี่คือเดินวนเฉยๆแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะหรือว่าจะ
สวยนะ
นี่นี่ตรงนี้น่าจะถ่ายรูปไปได้อะ
ถ้ารูปมังที่ตรงนี้สักรูปไม่ใช่ถ้ารูปเราบ้าถ้ารูป
ไม่ใต้รูปไม่ได้รูปเดียวอยู่แล้ว
ไม่ได้ถ้ารูปตัวเองถ้ารูปถ้ารูป
อ๋อ
อ่ะไม่ได้กูบ่ได้หรือแล้วกูจบ
ใต้ตัวเอง
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งอุ้ยดำมานะ
เรามาเราเรามารถไฟนะครับรถไฟนี้เราซื้อที่ไหนที่หัวลำโพงนะ
ไป ใช่
เรามา
ตีเจ็ดหัวเช้า
ที่เออ
ตีเจ็ดหัวเช้า
อืม
ซึ่งก็มาถึงนี่ประมาณสักแค่ตีเก้าได้ไหม
อืมก็ประมาณที่เก้าใช่อยุธยา
อืม ซึ่งก็ลงท่านี่ซึ่งก็เดินตรงมาเลยนะซึ่งก็
ซึ่ง อืม อืม
ข้ามหนังเรือ
ใช่เดินไอ้นี่เดินตรงมาตรงมาสุดเลยมันจะหาเรือมันพอข้ามมาแล้วมันก็จะ
ข้ามฟาก มีไอ้ชาวรถ
อ่าตอนแรกก็จะเป็นอะไร
รถรถเครื่อง
ถีบ
ใช่มีรถถีบรถ
รถถีบแล้วก็รถเครื่อง
รถถีบคันห้าบาท
อืมขนาดสิบ
ซึ่งก็รถเครื่อง เออคันห้าสิบ
รถถีบ ซึ่งรถเครื่อง
รถเครื่องคันสองร้อย
เออแต่ถ้ามาดีๆมาเป็นแบบเป็นคู่จะดีกว่า
สวยทำอะไรกัน
มาเป็นคู่ดีกว่าเพราะว่า
มึงทำอะไร
มึงข้าม
กูรู้งง
รถเครื่อง
มึงทำอะไร
ถ้ามาเป็นคู่อะมันจะดีกว่าเพราะว่ามันจะได้มีคู่ซึ่งเราเช้าเด็กเดียวกัน
กูก็งงกูเดินมาตั้งกูเอง มีรอบนี้
ถ่ายคลิปอยู่
เอาอะไรนะ
ถ่ายคลิปลงช่องอยู่ฝากจอไม้ฝากจอไม้
มาเร็วมาเร็ว เอาฟักจองแล้วฟักจองค่ายค่ายก่อนค่ายค่ายก่อน
ปักจอปักจอ พอเลิก
เอาเอาเรื่องนึงนี่ล่ะอ๋อหลอดหลอดหลอดเรื่องหลอด
ชาวชาวรถ
อ๋อ
พอเช้าหลอดถึงอันนี้
เออบอกบอกกันไปบอกกันไป
แต่ให้แนะนำว่ามาเป็นคู่เพราะว่า มันจะได้คุ้มว่านะ <laughs> กับเพื่อนแล้วก็ขี่รถถีบแต่ขี่รถถีบต้องยอมรับว่ามันเหนื่อยนะมันไกลเอาจริงมันไกลใช่ไหม
ไกลก็ก็ไกลอยู่นะ
เออมันเหนื่อยมาถ้าสมมติใครมาครั้งแรกแนะนำว่า เอารถเครื่องนี่รถเครื่องได้คนอาจจะงงแล้วรถเครื่องคืออะไร
ก็คือมอเตอร์ไซค์มีอยู่แล้ว
อืมนั่นนี่อันนี้ก็เป็นวัดแรกที่เรามาอยู่เลย
ก็คือว่ามหาธาตุ
เราก็ไม่รู้ว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่เราว่าน่าไม่เกินเซ่แล้วมั้ง
ใช่มันจะมี นี่มันมีตัวให้
อืม
คนสิบบาท
ใช่
เดี๋ยวชาวไทยสิบบาทต่างชาตินี่ประมาณสักยี่สิบสักว่าถ้าจะไม่ผิด
อืม
ยี่สิบ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปละ
ไม่ไหว
คน ผู้โชคดีคนนั้นก็คือ
ครับครับ บุ้มจีเดียวเลย
นั่น เออคือมั่ง
คือจริงๆปะมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยมันแค่แบบเออ
กูตอนนั้นมีบุ้ม
<laughs> หล่อหล่อมันดังแบบระเบิดอ่ะเออก็ถามว่าอะไรแบบไม่รู้สึกกับมันอีอีพาดอะเป็นเบอร์
อีนี่อีนี่ มึง กูดูหัวกล้องกูระเบิด
ดีสเก็ตไม่ถูก
ดีมันเอากู
สเก็ตมันกันโน
ไม่ไม่มี
มันไม่มีหรอกยางยางในยาง
ยางนั้น รอกูอ่ะ
ยางมันแหลกกันเลยกูวะ
นั่นมันเออ นี่คันเอียนหลอกกิ๊กก๊อกในเมืองหลอก
เนี่ยเราปะ
โอ้ซึ่งแต่กูบอกเดี๋ยวใส่สู้แมวคันเติบกูก็เลยงง
กิ๊กก๊อกอ่ะ มันรุ่งมันผ่ายาง
รุ่งแล้วมัน
อ๋อ
เข้าใจไหม
ลุ่งล่างมี
อ๋อเออเออ
มึง
กลางล่าง
ก็จบก็
เออ
นี่บอกมึงแง่โจกอ่ะ
จบก็จบ
แต่รถยนต์รถเครื่องเละเละเราอีบีแต่
ทำได้ไหมเออว่ะ
เล่นดูแล้วกูนายเก้เลย
ใช่เหนื่อยใช่ช่วยคุณนาย
กูบอกแล้วให้ห้ามต้องคนในจอนตาย
แต่มาได้เหลียพูดเลยลงมาดิ
กูบอกอยู่กูตาย
เอาไป
แค่นี้ค่ะ
ล้อระเบิดเลยค่ะ
ยกหน้าเหรอครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> จะไปกินข้าวแล้วยังไม่ถึงร้านข้าวเลย
จะไปกินข้าวอีกนิดนึงจะถึงร้านข้าวแล้วค่ะ
มันก็ระเบิดเลย
เรือแม่นะ หยอกนะ ที่พี่มึงหยอกหล่อเลยแก
เออ
สถานีต่อไปนะคะ เราจะไปตลาดน้ำอโยธยากัน ก็
อยุธยา ฝนตกค่ะฝนตก
ใช่ เป็นไงบ้างคะไม่
เดี๋ยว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 คุณข้ามมาเนี่ยกูก็บอกทักบอกเลย
โอ้
ไม่ไม่บอกว่าเลยไอ้อ๋องกับมันเนี่ย
ไม่ไม่
เออที่ไหนออกมานี่
ไอ้อ๋องกับมันเนี่ยเนี่ยว่า มึงร่วมให้กูก็ได้ดีเดี๋ยวกูจ่ายไปร้อยห้าร้อยไป
เออเออเดี๋ยวกูให้มึงเองอีกแหละ
มันร้อยยี่สิบทอน
ร้อยยี่สิบ
ทอน สร้างแบบแปลก
โอ้ยโอ้ยเปียกเปียกเปียก
หัวเปียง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 หัว
โอ้ยโอ้ย
มันมันมันเกียร์นี่ได้ไหม
มันเปียกอ่ะ
เกียร์ได้ไหมเกียร์ได้ไหม
ได้ได้ได้
เห็นไหมไม่ตันเร็ว
โอ้ย
รู้สึกว่าเกียร์ตั้งนานแล้วเปียง
เร็วเร็ว มึงหาล้างหาล้าง
อันนี้
นั้นหาล้างอีกแล้วนะ
ฉันแกมาแล้วไอ้ยาถ้าพวง
โอ้ย
ตันถึงไปตั้งแต่น้ำแมวตึงเร็วแต่เดี๋ยวกูไม่ได้ไปนั่งพี่ อ่ะอ่ะเธอได้ไปหน้าบ้านเนาะ กูยังไป
ดีดตัวเร็วได้ไหม
ติดจนแล้ว เอาหยิบคนเดียวก็เมื่อยมาสิ เมื่อย